เราไม่ออก
ว่าจะทำอะไร
กวาดพ่อพ่อลง บอกว่าพ่อสู้
ทำอะไรอีกคะ อันนี้ขึ้นไปมาลูก
เรา
อุ้ยอย่างนั้นจะต้องเอาเบบีหลบก่อนเดี๋ยวมันเข้าตา
อัญญามา ๆเงียบกันแล้วใช่ โดน
มามี
อะไร
มามีไม่รู้ไม่มีอะไรอะนั่น
ก็นี่ไงป้าหนุ่มมากวาดอยู่นี่ไง
ก็นี่ไง ขยะเหรอ
อาจจะมีขาสั่นนิด
เอาไปล้างไปล้างไปล้าง
ถ้าปุ๊บมัน เฮ้ยอย่าเพิ่งสิเรามียังอยู่ ลมมาทางไหนวะเนี่ย
อะไรจะเอาอะไร
แล้วพ่อจะ
ไอเนี้ยเหรอจะกวาดเหรอ
ถึงไหม
ๆคือ
ไม่ว่าต้องทำอะไร
กวาดพ่อพ่อลงนี่พ่อพ่ออยู่เพื่อ
ที่เบื่อให้ให้แมลงกันนะมันกัดตรงนั้น
เออ
อืมมันม
พาลูกไปเดิน
ี
ไป